บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชูเฟยหยางกลับมาถึงห้องก่อน ยามนี้เขาเปลี่ยนชุดขุนนางออก แล้วสวมเสื้อคลุมผ้าไหม ตัวยาวสีน้ำเงินอ่อนนั่งรออินเชียนเมิ่งอยู่ข้างโต๊ะ เมื่อเห็นนางเดินเข้ามาชูเฟยหยาง ก็จ้องมองด้วยในตาที่ห่วงหาอาทร พร้อมกับลุกยืนตัวตรง เดินเข้าไปต้อนรับอินเชียนเมิ่งอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งได้จับมือของนางไว้ เขาถึงพ่นลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ฮ่า พาให้หยวนตงกับเชียวอิ่งต้องเดือดร้อนไปด้วย ทีแรกนางไม่อยากดึงผู้บริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายกับเรื่องของหนานหลัน แต่พอสภาพการปัจจุบันเป็นเช่นนี้ อินเชียนเมิ่งก็รู้ว่าต่อให้ตนฝึกฝน ศิลปะการป้องกันตัวจนบรรลุถึงขั้นสุดยอด ก็เอาชนะคนยุคโบราณที่มีวรยุทธ์พวกนี้ไม่ได้ ภายใต้สถานการณ์ที่ไร้ทางออก นางจำต้องเห็นด้วยกับชูเฟยหยาง ใช้งานเชียวอิ่งและหยวนตง แต่พอเห็นทั้งสองต่างก็ได้รับบาดเจ็บเพราะตน ในใจอินเชียนเมิ่งมีหรือจะรู้สึกดี สายตานางกวาดมองอาหารเย็น ซึ่งวางเต็มโต๊ะแวบหนึ่ง ทว่ากลับไม่มีความอยากอาหารเลยแม้แต่น้อย สีหน้าแววตาอ้างว้าง และพะวงใจอยู่บ้าง พอชูเฟยหยางเห็นว่าอินเชียนเมิ่งได้โทษเขาจึงกลับเป็นฝ่ายรู้สึกผิด ในหัวใจพลันสงสารเวทนา โอบร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาตลอดทั้งวันของนาง เข้ามาหาอย่างแผ่วเบา พานางไปนั่งลงข้างโต๊ะ เอ่ยปลอบอารมณ์อย่างระมัดระวัง หากไม่ใช่เชียวอิงกับหยวนตงร่วมแรงกัน น่ากลัวคนที่พลัดตกหน้าผา คงเป็นเจ้ากับหยวนตงแทน พอถึงตอนนั้น อย่าว่าแต่ขาหักเลย พวกเจ้าทั้งสองมีแต่ไปไม่มีกลับ เมืองเอ๋อ ลองคิดในแง่นี้ดู ถึงจะบาดเจ็บ แต่ก็ยังดีกว่าล้มตาย มีหนำซ้ำบาดแผลของหยวนตง ก็เป็นหลักฐานประณามการกระทำอันโหดร้ายอำมหิต ของหนานหลันที่มีน้ำหนักที่สุด ครั้งนี้หนานหลันไม่มีข้ออ้างบอกปัดความรับผิดชอบได้อีกแล้ว พวกเราเองก็ขจัดการเกะกะไม่เลิกลาของนางได้ไม่ใช่หรือ เห็นฉูเฟยหยางปลอบใจตนเองอย่างเอาใจใส่ปานนี้ อินเฉียนเมิ่งก็รู้ว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง จึงอดพยักหน้าไม่ได้ หนานหลันผู้นี้สมกับเป็นเชื้อพระวงศ์จริงๆ ใจคอชั่วช้าอำมหิตโดยแท้ ไม่เพียงแต่โหดเหี้ยมต่อศัตรู ซ้ำยังโหดเหี้ยมต่อตัวนางเองยิ่งกว่า ถึงกับกล้ากระโดดลงหน้าผาตามข้ามาด้วย ลงมืออย่างอำมหิตเช่นนี้ แสดงว่านางอยากกำจัดข้าให้พ้นทางจริงๆ ทว่าหนานหลันกลับไม่รู้ว่าอินเชียนเมิ่งรู้แทนความคิดของนางตั้งแต่แรกแล้ว ที่ตนเองปฏิเสธหนานหลัน ไม่ยอมให้นางอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาด้วยวาจา ตรงไปตรงมาก่อนหน้านี้ ทำให้ความเครียดแค้นฝังลึกอยู่ในใจหนานหลันแล้ว ทว่าต่อให้หนานหลันคิดใคร่ครวญเป็นพันเป็นหมื่นตลบ ก็คิดไม่ถึงว่าในบรรดาองครักษ์ลับในมือชูเฟยหยางจะมีเฉียวอิ่งที่สามารถเลียนแบบอินเฉียนเมิ่งได้เหมือนตัวจริงถึงเพียงนี้ ในเมื่อตอนนั้นเชียวอิงเคยตบตาเฉินอ๋องมาได้ย่อมสามารถหลอกหนานหลันได้เช่นเดียวกันแต่ไม่คาดเดาว่า หนานหลันจะใช้วิธีการเล่นงานตนแต่เคราะห์ดีที่ก่อนหน้านี้ชูเฟยหยางได้สั่งให้ซีหลินไปสืบดูสภาพภูมิทัศน์ด้านนอกและด้านในของวังหลวงหนานซินเอาไว้อย่างละเอียดแล้วจึงทำให้เชียวอิงและหยวนตงตกเหวก็สามารถกระโดดลงไปในลำธารเล็กๆสายนั้นได้ทันทีก่อนจะไหลตามลำธารผลจากการมองเห็นของหนานหลันนี่มีเพียงแต่เป็นการป้องกันมีให้หนานหลันลงมือกับพวกนางอย่างโหดเหี้ยมที่ก้นเหวอีกครั้งแต่ยังเป็นอุบายแกล้งตายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหนานหลันได้อีกด้วย ส่วนตนเองในตอนนั้นนั่งอยู่ในรถม้าไม่สะดุดตาคันหนึ่งกระทั่งยามซีหลีและองครักษ์ที่แบกเฉียวอิ่งมาปรากฏกายขึ้นตนจึงสลับตัวกับเฉียวอิ่งจากนั้นรถม้าก็วิ่งห่อตะบึงจากหนานเฉิงมุ่งหน้าไปสู่เมืองโยโจต่อมาซีหลินก็พาตนเองไปยังถ้ำใต้ภูเขาที่ก้นเหวรอคอยฉูเฟยหยางอยู่ที่นั่นแม้แผนการของพวกเขาจะเรียกได้ว่ารัดกุมไร้ช่องโหว่ไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอนแต่เพื่อทำให้พวกหนานอี้จิ้นเชื่อจึงจำเป็นต้องให้หยวนตงที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ต่อเพราะดีที่สาวใช้ผู้นั้นมีพลังใจแรงกล้ายิ่งนักมิได้ส่งเสียงใดๆออกมาก่อนที่ฉูเฟยหยางจะหาพวกนางเจอมิฉะนั้นหากคนของหนานอี้จิ้นหาตัวพวกนางเจอก่อนสถานการณ์ในเพลานี้ก็อาจเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบก็เป็นได้ ได้ยินอินเฉียนเมิ่งกล่าวเช่นนี้ฉูเฟยหยางกลับไม่ได้เปิดปากเปล่งวาจาใดๆเพียงแค่อุ้มนางมานั่งบนตักเท่านั้นแขนทั้งสองข้างรัดแน่นอย่างไม่อาจควบคุมยังรู้สึกถึงความหวาดกลัวจนไม่ยอมคลายมือออกสำหรับเขาแล้วแม้คนที่พลัดตกหน้าผาลงไปในวันนี้คือเฉียวอิงแต่หากไม่ใช่เพราะมีเฉียวอิงอยู่คนที่ตกลงไปก็จะเป็นอินเฉียนเมิ่งตัวจริงพอถึงเวลานั้นใครจะชดใช้อินเฉียนเมิ่งผู้ฉลาดหลักแหลมคืนให้เขาได้เล่าเกรงว่าต่อให้ถล่มหนานซิ่งจนราบเป็นหน้ากองก็ไม่อาจบรรเทาโทสะในหัวใจเขาได้ ภายในตำหนักไปเหอเวลานี้หลังจากจัดการกับบาดแผลบนศีรษะหนานหลันจึงเปลี่ยนอาภรณ์ไปชุดชาววังเรียบร้อยแล้วก็ตวัดแส้ในมือไปมาอย่างไร้จุดมุ่งหมายความโกรธเกรี้ยวในใจมิอาจพรรณนาออกมาได้ด้วยคำพูดนางเล่นงานอินเชียนเมิ่งให้ตายไม่ได้สำกลับทำให้ตนเองอับอายต่อหน้าตาเฒ่าอย่างหลี่ซินผู้นั้นแทนจะให้หนานหลันกลืนโทสะนี้ลงไปได้อย่างไรเล่า เสด็จพี่ ยามนี้เองหนานหงเยี่ยกลับพาข้าราชบริพารของตนเดินเข้ามาครั้นเห็นว่าในตำหนักไปเหอและเกะระกะจึงลากตัวหนานหลันเข้าไปยังตำหนักบรรทมทันทีจ้องหนานหลันเขม็งโดยสายตาคมปราบผ่านไปพักใหญ่กว่าจะกล่าวขึ้น ยามนี้เสด็จพี่ยังมีแก่ใจลงโทษนางกำนัลอีกหรือ ได้ยินเพียงหนานหลันเอ่ยอย่างแข้งแค้นว่าเยี่ยเอ๋อพี่จะต้องตอบแทนความอัปยศที่ได้รับในวันนี้กลับคืนไปให้ได้เจ้าทนเห็นพี่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้งรังแกเช่นนี้ได้หรือ หนานหลันเชื่อว่านางกับหนานหงเยี่ยพึ่งพาอาศัยกันมาตั้งแต่ยังเล็กยังน้อยน้องชายของตนต้องยืนอยู่ข้างนางแน่นอนทว่าเมื่อหนานหงเยี่ยฟังถ้อยคำของหนานหลันจบเพียงแค่หัวเราะเสียงเย็นหนึ่งคำรบก่อนจะสลัดมือหนานหลันออกทันทีเอ่ยเสียงแข็งกระด้างว่า เสด็จพี่ท่านคิดว่าเกิดเรื่องงามหน้าอย่างในวันนี้ท่านยังมีโอกาสแก้แค้นผู้อื่นได้อีกหรือท่านรู้หรือไม่สิ่งที่ท่านทำลงไปในวันนี้ถูกลูกน้องของเลซินกระพือข่าวออกไปเรียบร้อยแล้วเกรงว่าพรุ่งนี้เช้าในเมืองหลวงคงจะวิพากษ์วิจารณ์กันว่าองค์หญิงของราชวงศ์ปัจจุบันประพฤติตัวเหลกเหลวเช่นไรล่อลวงบุรุษใต้ถ้ำภูเขาเช่นไร ได้ยินดังนั้นสีหน้าของนานหลันก็พันซีดขาวราวกับกระดาษไหนเลยจะคาดคิดว่าน้องชายของตนมาที่นี่เพื่อแจ้งแบบนี้กับนางเมื่อครู่นางก็สติเลอะเลือนไปพอถูกอินเชนเมิ่งเล่นงานถึงกับโยนเรื่องสำคัญที่สุดทิ้งไปด้านหลังยามนี้พอถูกหนานหงเย่ย้ำเตือนหัวใจของหนานหลันจึงพลันเต้นระรัวริมฝีปากสั่นละลิกไม่รู้ว่าควรพูดอันใดออกมา ทำได้เพียงคว้าแขนเสื้อสีเหลืองสดของหนานหงเย่เอาไว้อย่างไร้สิ้นเรี่ยวแรงกล่าวด้วยแววตาแฝงแววคับข้องหมองใจเฮียเอ๋อเจ้าต้องช่วยพี่นะที่พี่ทำแบบนี้ทั้งหมดก็เพื่อช่วยให้เจ้ากระทำการใหญ่ได้สำเร็จ ฮะ หารู้ไหมหนานหงเย่กลับสะบัดหนานหลันออกด้วยความรังเกียจเดียดฉันตะคอกเสียงต่ำว่า เสด็จพี่ท่านมีสมองหรือไม่มีสมองกันแน่ ที่ท่านกำลังช่วยข้าอยู่หรือ ข้าว่าท่านทำเช่นนี้หมายจะให้คนใต้หล้าหัวเราะเยาะข้าที่มีพี่สาวไม่รู้จักยางอายเสียมากกว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าหลังจากเสด็จพ่อทราบเรื่องนี้พระองค์พิโทษเพียงใดท่านคิดว่าหนานอี้จิ้นจะปล่อยความผิดที่ท่านกระทำไปหรือ เพื่อให้ข้อแก้ตัวแก่พวกชูอ๋องสองสามีภรรยาเขาจะต้องให้ท่านเป็นแพะรับบาปแน่นอน เสด็จพี่ความผิดของท่านถูกตัดสินไปที่แน่ชัดแล้ว ยังคิดจะพาให้ข้าเดือดร้อนไปด้วยอีกท่านกำลังช่วยข้าอยู่จริงๆนะหรือ เห็นท่าทางอกสั่นขวัญแขวนคิดหาที่พึ่งอาศัยตนเองของหนานหลันหัวใจของหนานหงเยี่ยก็ถูกทรมานเช่นเดียวกันแต่เมื่อเทียบกันระหว่างเสด็จพี่และบัลลังก์แล้วสิ่งใดหนักสิ่งใดเบาหนานหงเยี่ยรู้ดีแก่ใจครั้นเห็นน้องชายที่ตนเองปอกของเอาไว้บนอุ้งมือตั้งแต่ยังเยาว์วัยกลับมาตอกย้ำซ้ำเติมในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานขนาดนี้หัวใจของหนานหลันก็รวดร้าวประหนึ่งถูกมีดกรีดเฉือนจะโทษก็ต้องโทษที่ตนเองไม่มีความสามารถในการมองทะลุถึงจิตใจคนยามนี้จึงต้องมีจุดจบถูกทุกคนรังเกียจญาติมิตรตีตัวออกห่างแวววาววอที่มีต่อหนานหงเย่ในเบื้องลึกของดวงตามาลายหายไปในบัดดลหนานหลันเองก็มองไปทางหนานหงเย่ด้วยรอยยิ้มเยียบเย็นเดียวกันกล่าวด้วยความเฉยชาอย่างที่สุด ในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าจะยังมาตำหนักไปเหอะเพื่อจุดประสงค์อันใดเล่าแค่มาเพื่อตำหนิข้าอย่างนั้นเถอะ หนานหลันกล่าวขึ้นพลางก้าวเดินออกไปด้านนอกแต่ไม่คาดคิดว่ากลับถูกนางกำนัลที่หนานหงเย่พามาด้วยขวางทางเอาไว้หนานหลันหันกลับมาจ้องหนานหงเย่ถลึงมองด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยเพลิงโทสะเอ่ยต่อว่าต่อขาน เจ้าทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร เสด็จพี่ท่านก็ทราบดีว่าตอนนี้ข้ายังไม่สามารถต่อกรกับหนานอี้จินได้ สำคราญที่ท่านยังร่วงเกินฉูอ๋อง จึงยากจะรับประกันว่าเขาจะไม่หันไปร่วมมือกับหนานอี้จิน เพื่อปกป้องบัลลังก์ข้าจำเป็นต้องกำจัดญาติพี่น้องเพื่อเห็นแก่คุณธรรมมิอาจปล่อยให้ท่านไปขอความเมตตาจากเสด็จพ่อและมิอาจปล่อยให้ท่านหนีรอดไปได้เช่นเดียวกันพอถึงตอนนั้นหากไม่มีคนรับผิดชอบท่านจะให้พวกเราแก้ตัวกับฉูอ๋องเช่นไร หนานหงเยี่ยสะกดกลั้นความสงสารที่มีต่อหนานหลันเอาไว้ก่อนจะเอ่ยปากอย่างโหดร้ายเป็นที่สุด หนานหงเยี่ยเช่า ครั้นถูกขันทีสองคนกดให้นางนั่งกลับลงไปบนเตียงในตำหนักบรรทมหนานหลันจึงถลึงตาใส่ด้วยดวงตาเดือดแค้นทว่าในหัวใจกลับสงสารหาได้เปรียบนางถูกน้องชายตนเองทรยศเสียทีที่สิบกว่าปีที่ผ่านมาตนเองคิดหาวิธีช่วยเหลือเขาทุกทางนางมองคนผิดไปแล้วจริงๆหลงคิดไปว่าในวังหลวงแห่งนี้ยังมีความรักความผูกพันอยู่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ปรากฏออกมาให้เห็นในยามที่นางยังมีประโยชน์อยู่ก็เท่านั้นหนานหงเย่หยิบราชโองการผ้าแพรต่วนสีเหลืองสดฉบับหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อกล่าวเสียงทุ้มต่ำ องค์หญิงนานหลันรับราชโองการ ราชโองการอันใดข้าไม่รับ หนานหลันส่งเสียงกรีดร้องออกมาทันใดขันทีทั้งสองที่อยู่ข้างๆกดตัวนางให้คุกเข่าลงไม่ว่านางจะดิ้นรนขัดขืนเพียงไรก็เป็นเพียงแค่การกระทำอันเปล่าประโยชน์เท่านั้น ด้วยบัญชาจากสวรรค์ฮ่องเต้ทรงมีราชโองการ องค์หญิงนานหลันพระธิดาองค์โตของเรามีความประพฤติไม่สำรวมจิตใจไม่บริสุทธิ์จึงขอปลดบรรดาศักดิ์ของนางนับตั้งแต่บัดนี้ ลดฐานะเป็นสามัญชนมิอาจเข้าวังได้อีกตลอดชีวิตจบราชโองการ เมื่อได้ยินราชโองการฉบับนี้ร่างกายของนานหลันก็ผ่านอ่อนระทวยแผ่ยุบลงกับพื้นในทันใดไม่ฝืนคืนสติกลับมาเป็นอยู่นานขันอ่านราชโองการจบหนานหงเย่ก็สั่งให้นางกำนันเก็บเสื้อผ้าอาภรณ์และเพชรนิลจินดาจำนวนหนึ่งให้นางแม้กระทั่งราชโองการฉบับนั้นก็ยัดใส่รวมเข้าไปให้หนานหลันด้วยเช่นกันแล้วจึงเอ่ยว่า เสด็จพี่นี่เป็นสิ่งเดียวที่ข้าสามารถทำเพื่อท่านได้ ต่อไปท่านก็ดูแลตนเองด้วย หนานหลันมองดูราชโองการฉบับหนึ่งและสัมภาระห่อหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาอยู่ในมือดวงตาพันเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำตาทันใดนั้นก็กระเด้งตัวขึ้นจากพื้นอย่างกระทันหันพุ่งถลาออกไปนอกห้องอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงปากพยายามตะโกนร้องขอชีวิต ข้าจะไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อข้าจะไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จพ่อ ข้าคือหลานเอ๋อไงเพคะ เพียงแต่นางตะโกนไปได้ไม่กี่ประโยคก็ถูกคนใช้ผ้ายัดปากเอาไว้หนานหงเยี่ยมโบกมือโดยพลันต่อมาก็เห็นขันทีซึ่งเดิมทีอยู่ข้างหลังหนานหลันฟาดสันมือใส่อย่างฉับพลันจนนางสลบสลายไปก่อนจะแบกหนานหลันหายออกไปจากตำหนักหารู้ไหมว่าที่หน้าประตูวังในเวลานี้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งยืนเฝ้ารออยู่เมื่อเห็นว่าขันทีผู้นั้นฉวยจังหวะแบกหนานหลันออกมาทิ้งเอาไว้ข้างถนนในยามค่ำคืนคนกลุ่มนั้นก็พาหนานหลันขึ้นรถม้าผ่านไปครู่ใหญ่จึงโยนนางทิ้งเอาไว้บนพื้นที่เดิมอีกคราทว่าอาภรณ์ชาววังบนร่างของหนานหลันในตอนแรก กลับเปลี่ยนเป็นผ้าโปร่งบางที่สวมเมื่อครั้งอยู่ใต้ถ้ำภูเขาเรือนกายสะสวยงดงามปรากฏให้เห็นทำไรชวนให้คนคิดและเมื่อเพ้อฝันไปไกลทว่ากลับทำให้ประชาชนทวีความเกลียดชังในตัวหนานหลันมากยิ่งขึ้น รุ่งอรุณของเมืองหนานเฉิงแสงอาทิตย์สีทองอำไพทะลุผ่านหมู่เมฆาชั้นหนา สาดส่องลงมาสู่พื้นปฐพีอันมืดมิดส่องสว่างไปทั่วทุกซอกมุมกลิ่นหอมจรุงใจของบุปผาตลบอบอวลไปทั่วทั้งเมืองหนานเฉิงทำให้นครแห่งบุปผาซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานแห่งนี้เริ่มต้นวันใหม่อันแสนวุ่นวายอีกครั้งทว่าวันนี้กลับแตกต่างไปจากทุกที่เล็กน้อยประชาชนที่ตื่นแต่เช้าตรู่ยังไม่ทันเริ่มต้นทำงานในมือของตนก็เห็นว่าบนถนนสายหนึ่งซึ่งเจริญคึกคักที่สุดในเมืองหนานเฉิงกลับมีสตรีในอาภรณ์บางเบาสีแดงนอนแผ่หลาอยู่เรือนร่างบางละหงมีซั่วทรงองค์เอวปรากฏวับแวมอยู่ภายใต้ผ้าโปร่งบางดึงดูดให้บุรุษจ้องมองตาไม่กระพริบทว่ากลับทำให้เหล่าสตรีด่าทออย่างไม่หยุดหย่อน เอ๊ะนี่มันไม่ใช่องค์หญิงนานลันหรอกหรือ คนที่เข้ามาล้อมวงอยู่รอบกายหญิงสาวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจู่ๆเสียงบุรุษพลันดังขึ้นท่ามกลางฝูงชนคล้ายกับจงใจเอ่ยให้ผู้คนที่อยู่รายรอบรู้แต่ก็เหมือนกับเอ่ยด้วยความประหลาดใจอย่างไม่ได้เจตนา ได้ยินดังนั้นทุกคนต่างก็เผยสายตาตื่นตะลึงคิดไม่ถึงว่าองค์หญิงแห่งหนานซินจะทำตัวร้ายอย่างอายเหมือนอย่างข่าวลือเมื่อวานนี้จริงๆไม่เพียงแต่ล่อลวงบุรุษ มิหนำซ้ำยังนอนแผ่หลายอยู่บนถนนด้วยร่างกายเปลือยเปล่าทำให้แคว้นหนานซินอับอายขายหน้าแทบจะไม่มีเหลือจริงๆนางไม่คู่ควรเป็นองค์หญิงแห่งหนานซินของพวกเราหรอกเมื่อวานฝ่าบาททรงมีราชโองการมาให้ปลดนางไปสามัญแล้ว ช่างน่าขายหน้าจริงๆตอนนี้ชูอองแห่งซีชูยังอยู่ในแคว้นหนานซินของพวกเราแต่นางกลับทำเรื่องขัดขนบธรรมเนียมประเพณีและศีลธรรมอันดีงามพันนี้เสียหน้าสตรีชาวหนานซินอย่างพวกเราจนหมดสิ้นจริงๆยังจะบอกว่าเป็นองค์หญิงอีกไม่รู้เหมือนกันว่านางใช้ชีวิตแหลกเหลวเพียงใด เจ้าน่ะไม่รู้หรอกเหรอว่าเพื่อยั่วยวนชูอองแล้วหนานหลันผู้นี้ถึงกับใช้กลอุบายต่ำช้าเช่นนี้น่าเสียดายที่ต่อให้สวมเพียงแค่ผ้าบางๆชั้นเดียวชูอ๋องก็ยังไม่ชายตามองนางแม้เพียงนิด เสียงร้องด้วยความตกใจและเสียงกลด่ารอบด้านทำให้หนานหลันค่อยๆตื่นจากนิทราแม้แต่นางตื่นขึ้นมาแล้วทว่าสายตาเย็นเยียบยังคงพุ่งเป้าไปที่ร่างนางอย่างร้อนแรงทำให้หลานหลันเงยหน้าขึ้นมองแล้วพบว่าตนเองถูกห้อมล้อมอยู่ท่ามกลางราษฎรกลุ่มหนึ่งในใจจึงพลันเดือดดาลตวาดขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราดอย่างควบคุมตนเองไม่อยู่ บังอาจ ทว่าเสียงตวาดของนางหาได้แลกมาซึ่งสีหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงของทุกคนไม่แววดูถูกเหยียดหยามปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคนในชั่วพริบตาสามหาวใครก็ได้ เมื่อเห็นแววดูหมิ่นดูแคลนตนเองในสายตาของทุกคนโทสะก็ท่วมท้นขึ้นในหัวใจของนางหลันนางลุกขึ้นยืนจากพื้นในที่สุดชี้นิ้วพลางเอ่ยเสียงดุดันใส่สตรีที่เอ่ยปากหมิ่นเกียรตินางเมื่อครู่นี้สายตาเฉียบคมทำให้ประชาชนที่ยืนล้อมวงอยู่ชี้มือใส่นางต่างทยอยพากันถอยหลังออกไปหนึ่งก้าวแม้หนานหลันในตอนนี้จะไม่ใช่องค์หญิงผู้สูงศักดิ์เหนือใครอีกต่อไปแต่ความน่าเกรงขามที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานก็ยังคงสยบราษฎรคนธรรมดาได้อยู่ดี นอกจากนั้นยามนี้นางนั้นสวมใส่อาภรณ์น้อยชิ้นแต่กลับกล้าวางอำนาจบาตรใหญ่เช่นนี้ยิ่งทำให้คนพากันคิดไปว่าสตรีผู้นี้หน้าด้านไร้ยางอายต่อให้วาจาหยาบคายแค่ไหนก็กระทบเข้าหูนางนางก็คงไม่สะท้านสะเทือนกระมัง เจ้าคิดว่าตนเองยังเป็นองค์หญิงอยู่หรือไรไม่ดูการกระทำของตนเองตอนนี้เสียบ้าง น่ากลัวว่าหญิงนางโลมคงไม่ใจกล้าหน้าด้านอย่างเจ้าด้วยซ้ำแต่ก็มีคนที่ไม่ยอมปล่อยให้หนานหลันได้อยู่ดีมีสุขบุรุษผู้หนึ่งเอ่ยปากเอ่ยกระแทกแดกดันแววเสียดสีในดวงตาทำให้หนานหลันเพิ่งสังเกตเห็นสายตาของทุกคนที่มองมายังตนจึงก้มหน้ามองร่างตนเองโดยพลัน เสียงกรีดร้องแหลมเล็กดังทะลุขึ้นท้องนภาในชั่วพริบตาหนานหลันใบหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายกอดร่างตนเองแล้วนั่งยองๆอยู่ที่เดิมทันทีบนร่างกายของนางมีเพียงผ้าบางเบาจนมองทะลุไปถึงเนื้อในต่อให้ปกปิดด้านหน้าเอาไว้แต่ด้านหลังก็ยังถูกคนมองเห็นจนทะลุปรุโปร่งอยู่ดีนางเงยหน้าขึ้นฉับพลันถลึงตาจ้องมองฝูงชนที่ไม่ยอมแยกแยะจากไปด้วยสายตาเหี้ยมเกรียมดุดันเอ่ยด่าทอว่าสารเลวไสหัวไปเดี๋ยวนี้หากมองข้าอีกแม้แต่แวบเดียวแล้วก็ข้าจะสั่งให้คนควักดวงตาชั้นต่ำของพวกเจ้า หารู้ไหมว่าผู้คนซึ่งทีแรกเกิดความสงสารในใจเนื่องจากเห็นสภาพของนางพอได้ยินนางเอ่ยวาจาดุร้ายเช่นนี้ความเวทนาที่มีต่อนางในดวงตาก็เลือนหายไปในบัดดลค่อยๆพากันประณามด่าทอองค์หญิงที่ทำให้เสียเกียรติแห่งราชกุลผู้นี้ต่อ นานหลันกุมศีรษะนั่งยองๆอยู่กับที่นางต้องทนรับคำประณามหยามเหยียดจากทุกคนโทสะในหัวใจจึงแผ่ขยายลุกลามไปทั่วทันใดนั้นนางก็ลุกขึ้นยืนหมายจะตบตีสตรีที่ท่าทางค่อนข้างอ่อนแอบบอบบางผู้หนึ่ง มีคาดว่าการกระทำของนางกลับยิ่งจุดเพลิงโทสะในหัวใจราษฎรให้คุโชนมากยิ่งขึ้นทุกคนวิ่งกรูเข้าไปตบตีด่าทอนางมีหนำซ้ำยังมีคนฉวยโอกาสนี้ลวนลามนางด้วยส่วนบุรุษสองสามคนที่เมื่อครู่นี้จงใจเอ่ยวาจายั่วยุหนานหลันจนพาให้ประชาชนยิ่งทวีความอาฆาตแค้นต่อหนานหลันกลับล่าถอยออกจากวงล้อมในตอนที่ทุกคนพากันวิ่งกรูเข้าไปก่อนจะหายตัวบนถนนเส้นใหญ่ในชั่วอึดใจภาพเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาสามัญกลับแฝงด้วยความผิดปกติถึงแม้ประชาชนจะอยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้สึกตัวแต่อินเชียนเมื่อกระชูเฟยหยางที่นั่งอยู่บนโรงน้ำชาเยื้องๆกับถนนสายใหญ่เส้นนั้นกลับเห็นทุกอย่างชัดเต็มสองตา มู่ชุนจัดวางอาหารเช้าที่นำติดตัวมาด้วยลงบนโต๊ะไม้ตรงหน้าทีละอย่างทีละอย่างจนเสร็จเรียบร้อยชูเฟยหยางจึงตักโจ๊กให้อินเฉียนเมิ่งหนึ่งชามพลางอมยิ้มเล็กๆที่มุมปากก่อนจะแย่งถ้วยชาในมือนางกล่าวเจือแววติเตียนเล็กน้อย ยังไม่ได้กินอาหารเช้าจะดื่มชามากเกินไปได้อย่างไร ระวังจะเป็นอันตรายกับลำไส้ พูดจบก็ดันชามโจ๊กไปตรงหน้าอินเชียนเมิ่งอีกนิดดวงตาเรียวรีปลายมองเรื่องเอะอะโวยวายด้านนอกแวบหนึ่งก่อนจะสั่งให้มู่ชุนปิดหน้าต่างลงก่อนชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงตะโกนด่าทอที่ไม่น่าฟังกระทบเข้าสู่ใบหูในขณะเดียวกันหลี่ซินซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายก็นั่งอยู่ในหอสุราอีกแห่งหนึ่งเขากำลังลิ้มรสสุราไปพลางพิชชมหนานหลันถูกผู้คนรุมประชาทัณฑ์ไปพลาง เหตุใดท่านแม่ทัพ จึงไม่จัดการหนานหลันให้สิ้นเรื่องไปเลยล่ะขอรับ องครักษ์จัดอาหารเช้าเต็มโต๊ะให้แก่หลี่ซินจากนั้นเอ่ยถามด้วยความสงสัยงุนงง เมื่อคืนพวกเขาเฝ้าตรอกกระต่ายอยู่ที่หน้าประตูวังเมื่อเห็นขันทีนำตัวหนานหลันออกจากวังก็โยนทิ้งเอาไว้บนถนนจึงพาหนานหลันขึ้นรถม้าอย่างเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียงจากนั้นเปลี่ยนเป็นอาภรณ์บางเบาที่สวมใส่เมื่อตอนอยู่ในถ้ำให้นางแล้วจึงรีบส่งนางกลับไปยังถนนที่เดิมทันทีแม้หนานหลันจะน่าขยะแขยงชิงชังแต่ก็เป็นองค์หญิงรูปโฉมงามหยาดเยิ้มซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในวังหลวงเรือนกายอรชรได้รูปนั้นแทบจะทำให้องครักษ์คนสนิทของหลี่ซินหวุดหวิดจะควบคุมตนเองไม่อยู่แต่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านแม่ทัพถึงได้ห้ามปรามเขาไว้เห็นองครักษ์ของตนฉงนสนเท่ชิ้นนี้หลี่ซินจึงเอ่ยอธิบายอย่างอารมณ์ดี เจ้าคิดว่าหนานอี้จิ้นเป็นคนโง่เขลาหรือไรต่อให้เขากับหนานหลันไม่ถูกชะตากันแต่เขาก็เป็นคนที่เห็นประโยชน์ของชาติบ้านเมืองสำคัญที่สุดบัดนี้หนานหลันกระทำความผิดฮองเต้เฟิงจิงตี้จึงได้ปลดนางให้เป็นสามัญชนอย่างไม่มีทางเลือก ถ้าหากสองคนนั้นรู้ว่าข้าแตะต้องหนานหลันแล้วก็เกรงว่าปลายหอกทั้งหมดจะพุ่งมาที่ข้าแทนนะสิ พอถึงตอนนั้นสถานการณ์คงถูกเขา พลิกกลับตาลปัตรอย่าว่าแต่ข้าอาจจะมีชีวิตกลับซีฉูไม่ได้ ถึงกลับไปเมืองหลวงฝ่าบาทก็คงไม่ปล่อยข้าไปเช่นกันปากของผู้ตรวจการผู้นั้นก็อาจจะพูดจาปั้นแต่งจนข้ากลายเป็นตัวอะไรไปก็ไม่รู้ และที่ตนเองส่งคนไปเปลี่ยนอาภรณ์ให้หนานหลันก็เป็นเพียงการยืนยันความผิดฐานล้านโลกีของนางให้คนเห็นประจักษ์แจ้งทำให้ถึงแม้หนานอี้จิ้นมีเจตนาจะยัดเยียดความผิดให้เขาแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นองครักษ์ผู้นั้นเห็นหลี่ซินวิเคราะห์ได้อย่างละเอียดแจ่มแจ้งปานนี้จึงพลันเข้าใจกระจ่างในบัดดลมีหน้าคนในโลกหล้าจึงมักกล่าวกันว่าบนอักษรเส้อมีดาบอยู่หนึ่งเล่มรูปโฉมงามนี้มีอันตรายถึงชีวิตจริงๆก็มิน่าแปลกใจที่เมื่อวานท่านแม่ทัพเลือกที่จะไปหอนางโรมแต่ไม่ยอมแตะต้องหนานหลันแม้แต่น้อย
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ